สำนักงานคลังจังหวัดสระแก้ว ขอนำเสนอสรุปผลสำรวจแบบสอบถาม ภาวะเศรษฐกิจ ประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดัชนีความเชื่อมั่นเศรษฐกิจจังหวัดสระแก้ว ขยายตัวชะลอลงจากเดือนก่อน จากปัจจัยสนับสนุนทั้งภาคเกษตร ภาคอุตสาหกรรม และภาคบริการ ดัชนีความเชื่อมั่นภาคประชาชนขยายตัวเพิ่มขึ้น ตามความต้องการบริโภค และกำลังซื้อของประชาชนที่เพิ่มมากขึ้น ในช่วงวันหยุดยาวต่อเนื่องกันหลายวัน และวันหยุดนักขัตฤกษ์ อีกทั้งยังมีความเชื่อมั่น ต่อการดำเนินงานของภาครัฐ ที่เร่งแก้ไขปัญหาหนี้ครัวเรือน ผ่านมาตรการต่างๆ อาทิ โครงการคุณสู้เราช่วย ระยะที่สอง สำหรับดัชนีราคาต้นทุนผู้ประกอบการปรับตัวสูงขึ้น จากผู้ประกอบการได้รับผลกระทบจากปรับขึ้นอัตราค่าแรงขั้นต่ำ ส่งผลกระทบต่อต้นทุนการผลิตสินค้าของผู้ประกอบการที่เพิ่มสูงขึ้น ส่วนดัชนีความเชื่อมั่นต่อเศรษฐกิจภาพรวมในอีก หก เดือนข้างหน้า มีสัญญาณขยายตัวชะลอลง จากความเชื่อมั่นของทุกภาคการผลิตในจังหวัดที่มีแนวโน้มลดลง เนื่องจากปัญหาบริเวณชายแดนไทยกัมพูชา อาจส่งผลกระทบต่อมูลค่าการค้าชายแดน และการค้าในพื้นที่ โดยเฉพาะสินค้าอุปโภคบริโภค ผลการสำรวจภาคเกษตร พบว่า ผลผลิตสินค้าเกษตรขยายตัวเพิ่มขึ้นจากเดือนก่อน อันเนื่องมาจากสภาพอากาศเอื้ออำนวยต่อการเพาะปลูก และการเจริญเติบโตของสินค้าเกษตร ทำให้ปริมาณของผลผลิตการเกษตรบางชนิดขยายตัว ในขณะที่ราคาสินค้าเกษตรปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง จากปริมาณสินค้าเกษตรที่ออกมาสู่ตลาดเป็นจำนวนมาก ประกอบกับความต้องการสินค้าเกษตรเพื่อการแปรรูปที่เพิ่มขึ้น อีกทั้งกำไรของเกษตรกรขยายตัวเพิ่มขึ้นจากเดือนก่อน เนื่องจากการเพิ่มขึ้นของปริมาณผลผลิตภายในจังหวัด รวมไปถึงการสนับสนุนจากภาครัฐ ส่งผลให้เกษตรกรมีกำไรเพิ่มขึ้น สำหรับการจ้างงานภาคเกษตรขยายตัวอย่างต่อเนื่อง เนื่องด้วยเป็นช่วงเวลาที่เหมาะกับการทำการเกษตร จากปริมาณฝนที่ตกสม่ำเสมอ ประกอบกับมาตรการค่าแรงขั้นต่ำ ซึ่งจูงใจให้แรงงานต้องการเข้าสู่ระบบตลาดแรงงานเป็นจำนวนมาก ส่งผลให้ผู้ประกอบการมีการจ้างงานเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ในส่วนของราคาค่าจ้างเกษตรกร และราคาวัตถุดิบ และต้นทุนอื่นๆ ยังคงอยู่ในระดับสูง เนื่องจากต้นทุนประกอบการประเภทราคาวัตถุดิบ และราคาน้ำมันเชื้อเพลิงบางชนิด ที่เป็นต้นทุนค่าขนส่ง รวมไปถึงเมล็ดพันธุ์ทางการเกษตร ยังคงตัวในระดับสูง สำหรับแนวโน้มค่าเกษตรในภาพรวมระยะ หก เดือนข้างหน้า มีสัญญาณขยายตัวชะลอลงอย่างต่อเนื่อง จากความไม่แน่นอนของเศรษฐกิจโลก และความมั่นคงชายแดน ทั้งทางฝั่งยุโรป ตะวันออกกลาง สหรัฐอเมริกา และประเทศเพื่อนบ้าน เช่น กัมพูชา รวมไปถึงการแข็งตัวของค่าเงินบาท และความกังวลต่อนโยบายภาษีศุลกากร ของสหรัฐอเมริกาที่มีต่อไทย ปัจจัยดังกล่าวล้วนส่งผลกระทบต่อตลาดการส่งออก นำเข้าสินค้าเกษตร ผลการสำรวจภาคอุตสาหกรรม พบว่า ผลผลิตสินค้าอุตสาหกรรม และผลประกอบการขยายตัวชะลอลงจากเดือนก่อน จากคำสั่งซื้อที่ลดลงจากประเทศคู่ค้า ประกอบกับมาตรการภาษีแบบตอบโต้ของสหรัฐอเมริกา ส่งผลกระทบต่อบรรยากาศทางการค้า รวมถึงปัญหาบริเวณชายแดนไทยกัมพูชา อาจส่งผลกระทบต่อมูลค่าการค้าชายแดน และการค้าผ่านแดน สำหรับการจ้างงานและราคาค่าจ้างแรงงาน ยังคงขยายตัวต่อเนื่อง จากการจ้างแรงงานชาวไทยและแรงงานต่างด้าว เพื่อมาทดแทนแรงงานชาวกัมพูชาที่เดินทางกลับประเทศตนเอง ขณะที่ราคาวัตถุดิบและต้นทุนอื่นๆ ยังคงอยู่ในระดับสูง จากราคาน้ำมันยังคงผันผวนตามกลไกราคาตลาดโลก ส่งผลกระทบต่อต้นทุนค่าขนส่ง และต้นทุนอื่นๆ ที่ปรับตัวสูงขึ้น สำหรับแนวโน้มภาคอุตสาหกรรม ในภาพรวมระยะ หก เดือนข้างหน้า มีสัญญาณขยายตัวชะลอลง จากความขัดแย้งในพื้นที่ชายแดน ส่งผลกระทบต่อบรรยากาศการค้าชายแดน รวมทั้งความขัดแย้ง และความไม่แน่นอนทางการเมือง ส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่นของนักลงทุน และภาคเอกชน ผลการสำรวจภาคบริการพบว่า ผลประกอบการและการจ้างงานภาคบริการขยายตัวต่อเนื่อง จากการจัดกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยว เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจจากภาครัฐและเอกชนภายในจังหวัดเป็นจำนวนมาก อาทิ งานชายแดนเบื้องบูรพาสู่เศรษฐกิจสร้างสรรค์ปีที่สองขณะที่ราคาค่าจ้างแรงงานยังอยู่ในระดับสูง เนื่องจากผลกระทบนโยบายการปรับค่าแรงขั้นต่ำของภาครัฐ ซึ่งเป็นการเพิ่มต้นทุนของธุรกิจ และผู้ประกอบการภาคบริการโดยตรงยังคงอยู่ อีกทั้งราคาวัตถุดิบ และต้นทุนอื่นๆ ปรับตัวสูงขึ้น จากปัญหาต้นทุนการผลิตของตลาดโลกอย่างน้ำมันดิบที่มีความผันผวนสูงสำหรับแนวโน้มธุรกิจภาคบริการภาพรวม ระยะ หก เดือนข้างหน้า มีสัญญาณขยายตัวชะลอลง จากความไม่แน่นอนของสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา รวมไปถึงสถานการณ์ของเศรษฐกิจโลก ส่งผลให้แนวโน้มธุรกิจภาคบริการยังคงเป็นที่น่ากังวล ผลการสำรวจค่าครองชีพและต้นทุน พบว่า ราคาสินค้าอุปโภคบริโภค และราคาค่าจ้างแรงงานยังคงอยู่ในระดับสูงความไม่แน่นอนทางภูมิรัฐศาสตร์ ระหว่างไทยและกัมพูชา ส่งผลให้การนำเข้าสินค้าบางประเภทชะลอตัว โดยเฉพาะสินค้าที่พึ่งพาจากประเทศเพื่อนบ้าน ทำให้ราคาสินค้าอุปโภคบริโภคบางชนิด ภายในประเทศปรับตัวสูงขึ้นในระยะสั้น อีกทั้งการเคลื่อนย้ายแรงงานข้ามแดนทำได้ยากขึ้น ในขณะที่ราคาข้าววัตถุดิบและต้นทุนอื่นๆ ปรับตัวสูงขึ้นจากความไม่แน่นอนของเศรษฐกิจโลกสำหรับแนวโน้มการจ้างงาน และแนวโน้มการลงทุนขยายตัวชะลอลงจากเดือนก่อน จากความไม่แน่นอนทางภูมิรัฐศาสตร์ ชายแดนไทยกัมพูชา ส่งผลให้ธุรกิจบางประเภทต้องชะลอการลงทุน อีกทั้งผลกระทบการปรับเพิ่มอัตราค่าแรงขั้นต่ำทั่วประเทศ ส่งผลให้การจ้างงานภาพรวมชะลอตัวกว่าที่คาดการณ์